คนเราหลอกคนไม่ได้หรอกอาจารย์
อืม
ทองแท้คือทองแท้
แล้วทำไมมัน
จะบอกเป็นทองกระเปลหรือทองเคมันก็เป็นไปไม่ได้
ไม่ไม่คือทำไมถึงได้กล้าหาญชันชัยมาพูดว่าร้านเพชรร้านนี้ต้องระวังนะมีปลอมคือมันมีประวัติร้านเพชรชื่อดังเขาก็ เพชรรัสเซียนี่ถือว่าเพชรปลอมไหม
เอาปลอมแน่นอนไม่ใช่เพชรแท้
เอาเหรอ
แต่ถ้าบอกเหลี่ยมรัสเซียคือเพชรแท้
อ๋อ
แต่ถ้าบอกเพชรรัสเซียคือของปลอม
ทีนี้ฉันก็ไม่แน่ใจคนทั่วไปเวลาซื้อเพชรเขาจะไปดูยังไงเพชรรัสเซียเอาใบทรงใบเซอร์ใบเซอร์ก็ปลอมได้
อันนี้อันนี้เดี๋ยวนี้ดูยากนะเพราะว่าเพชรลงเพชรแลบอะไรตอนนี้แม้แต่ลงรับจำนำบางที่เดี๋ยวนี้ไม่กล้ารับรับจำนำแล้วเพราะเครื่องหนึ่งมันเป็นล้านล้าน
เหรอ
มีเพชรแลบเพชรโมอีสเพชรซีแซแต่เราไม่ได้ขายเลยเราขายแต่ natural เท่านั้น
เหรอ
ใช่
หมายความว่าชูชัยต้องสั่งเพชรเข้ามาเองไม่ใช่หลังบ้านมีเจรไนเองหรือต้มหลอมเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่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 เราไม่มาทำเองหรอกครับ
เอาเหรอ
พูดง่ายเราอยู่เฉยๆเนี่ย wholesale ทั่วโลกมีแต่เอาของไม่ชูชัยเต็มเลย คือเราอยู่จุดนี้แล้วมีแต่คนง้อที่ให้เราซื้อ อันนี้กล้าพูดเลยนะเข้าแถวกันเลยอะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ